สวัสดีครับ อันนี้ต้นพันธุ์อินทผลัมนะครับ ใครสนใจอยากจะปลูกกำลังหาต้นพันธุ์อยู่ แหล่งที่เชื่อถือได้ต้นตามขนาดตามภาพเลยนะครับ ต้นอายุ สิบเอ็ด เดือนสูง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนนะครับ แต่ขนนกพร้อมลงดินพร้อมปลูก พันธุ์อัมเอดดาฮานสีจะเป็นแบบนี้ ลูกจะเป็นแบบนี้ครับ กรอบหวานอร่อยไม่ฝาดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ world class อันดับหนึ่งเลยครับ ในสายพันธุ์อินทผลัมนะครับ ยอมรับเร็วตัวนี้ครับ ผมชิมมาทุกสายพันธุ์แล้วนะครับ อ่า ต้นจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ ตรงปกนะครับ สินค้าตรงปก ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ มี สิบแถมหนึ่ง กับฟรีปลายทางนะครับ ใครสนใจกดสั่งมาได้เลยครับ ส่งทุกวันนะครับ การันตีส่งทุกวัน ส่งด่วนส่งไวนะครับ ไว้ใจเรา ระยะให้ผล สองถึงสาม ปีนะครับ อยู่ที่การดูแล